สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนะครับแป๊ะอ้วนชวนทำกับข้าวแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นผัดขิงอีกนะครับเพิ่งจะลงผัดขิงไปเมื่อไม่กี่วันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้เราอยากจะกินสมุนไพรกันบ่อยๆนะครับแต่ว่า พอดีวันนี้ ได้ปลา ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยรู้จัก นะครับเห็นคนขายบอกว่าเป็น ปลาครองแครงนะครับใครเคยได้ยินไหมครับผมไม่เคยได้ยินเลยนะครับเขาบอกว่าปลาครองแครง เนี่ยเนื้อเขานิ่มที่จริงซื้อตั้งเมื่อวานแล้วนะครับเนื้อแดงๆสวยๆนะครับแต่ว่า เราแช่เย็นเอาไว้คืนหนึ่งซีดไปเลยนะครับ ยังไม่รู้ว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนี่แหละครับผิดๆถูกๆนะครับยังไงมันก็ต้องกินได้อยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็เนี่ยขิง ครับวันเน้นขิงตามเคยนะครับ ขิงนี่ครึ่งกิโลกว่า นะครับกินขิงเยอะๆหอมใหญ่ กระเทียมสับทุบๆไว้ ต้นหอมซอย แล้วก็มีพริกแดงซอยนะครับวันนี้ ผมจะไม่ใส่เห็ดหูหนูนะครับเพราะว่าเห็ดหูหนูก็อาจจะทำให้ผัดแล้วมันจะแฉะเพราะว่าปลาเนี่ยนะครับ ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอาไปทอด นะครับเอาไปทอดก่อนแล้วถึงจะเอามา ใส่ไปในผัดขิงอีกทีนึงเพราะฉะนั้นผัดขิงก็ควรจะแห้งๆนะครับถ้าเป็นน้ำมากก็กลัวปลาเขาจะนิ่มจะเละ นะครับคิดเอาอย่างนี้นะครับยังไม่เคยทำเหมือนกัน นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปไปหั่นปลาก็ดูก่อนนะครับหั่นแบบไหนดีก็ยังไม่รู้เลย นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เรามาทำพร้อมๆกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับปลาเป็นชิ้นแบบนี้ สองชิ้นชิ้นหนึ่งน่าจะครึ่งกิโลกว่าสองชิ้นนี้น่าจะเป็นโลกว่า เนี่ยนะครับ เนื้อก็เป็นวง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 อย่างนี้เลย นะครับผมก็ยังไม่เคยกินไม่เคยทำ นะจะหั่นแบบไหนดีล่ะครับ เราจะหั่นฝั่งทางนี้หรือจะหั่นทางนี้ นะครับ หั่นทางนี้ก็จะเป็นวงวงดี เอาหั่นตามยาวนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวหั่นทางนี้ดู นี่นะครับ เนื้อสวยสวยเห็นไหมเนื้อก็จะเป็นชั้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 นเลย นะครับเดี๋ยวลองหั่นดู เขาก็จะมีหนังด้วยเนี่ย มีหนังหนังหนังปลา ทางร้านเขาก็ลอกมาให้เหมือนกันแต่เขาลอกไม่หมด เขาจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยเห็นไหมครับเป็นชั้นๆเวลาทอดแล้วเขาจะร่อนไหมเนี่ย เดี๋ยวลองทำดูนะครับเดี๋ยวผม หั่นให้หมดเลย เยอะด้วย ยังไงก็กินได้ครับ เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาหั่นผ่ากลางอีกทีนึงนะครับเพราะชิ้นเขาใหญ่มาก อย่างนี้เลย หั่นเป็นสามชิ้น นะ ถ้าสี่ชิ้นแล้วก็มันจะเล็กไปไหม ลองดูก่อนนะครับ ไม่เคยจริงๆลุ้นไปด้วยกันเนี่ยนะครับ ใครที่เคยทำเคยเห็นเคยกินมาแล้วก็คงจะขำกิ้งแล้วนะครับ <laughs> ว่าไอ้แป๊ะอ้วนมาทำอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> นะครับใครไม่เคยทำก็มาดูไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับ ใครเคยกินเคยทำก็ คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับไม่เคยจริงๆนี่นะครับผมก็จะหั่นเป็นลูกเต๋า นะครับเป็นลูกเต๋าใหญ่ๆอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทอดอีกทีหนึ่ง คิดว่าคงต้องไปทอดนะครับผัดไปทั้งอย่างนี้คงเละแน่แล้วก็อาจจะคาวด้วย นะครับเดี๋ยวเราไปทอดก่อน นะครับเดี๋ยวผมจะหั่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับก็หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้ ชิ้นเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ยัง ออยู่อีกชิ้นหนึ่งนี่น่าจะเก็บเอาไว้ทำอย่างอื่นนะครับจะแกงหรือจะผัดชาเดี๋ยวเอาไว้อีกทีหนึ่ง นะครับก็ คนซื้อเขาก็ไม่ได้เป็นคนทำนะครับคนทำไม่ได้เป็นคนซื้อเพราะฉะนั้นเขาก็กะไม่ถูก นะครับเพราะว่าบ้านเราคนเยอะ ผมว่าเท่านี้น่าจะพอละเพราะว่าขิงก็เยอะนะครับ ขิงก็มากปลาก็เยอะ <laughs> อ้าวเดี๋ยว ผมจะเอาแป้งทอดกรอบมาคลุกเขาสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะใส่นะครับ แป้งทอดกรอบ คลุกเคล้าเขาหน่อย ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ วันนี้ไม่มีถุงมือนะครับ เอาวันนี้ก็แล้วกัน ก็แค่คลุกเคล้านะนะครับ ไม่ได้นวดไม่ได้ขยำอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลาเขาจะเละ เอาว่าคลุกเคล้าพอให้ ติดแป้งนิดๆหน่อยๆนะครับ เราไปทอดกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตั้งกระทะก็แก๊กก็แก๊กน้ำมันกำลังจะเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนแล้วไปทอดกันเลยนะครับ ไปลุ้นด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ปลาเขายังคายความเย็นไม่หมดเลยนะครับ เมื่อคืนลืม นะครับ เมื่อเช้ามืดนี่ลืม ลืมเอาออกจากห้องฟิต นะครับ มันแข็งโป๊กเลยเนี่ยครับ มาแช่น้ำเป่าพัดลม นะครับ ความเย็นยังอยู่เลย เดี๋ยวจะไปทอดแล้วจะเป็นยังไงครับ ไปลุ้นกันเลยนะครับ นะครับ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ ค่อยๆทยอยใส่ดูนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ผลจะเป็นยังไงนะครับ แต่รับรองว่าต้องกินได้แน่นอนนะครับ ก็ลุ้นนะครับ เพราะว่าปลาเขายังคลายความเย็นไม่หมด กลัวเขาจะติดกระทะเหมือนกันนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ ทอดมาเหลืองสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตักขึ้นพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะครับ เนี่ยนะครับ เหลืองสวยกรอบแน่นอน ทอดชุดต่อไปเลยนะครับ ทอด ถึงสามกระทะแหละนะครับ เดี๋ยว รอไปลุ้นกันตอนผัดอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทอดให้เสร็จก่อนนะครับ ถ้าทอดให้ชมไปเรื่อยๆนี่ครึ่งชั่วโมงคงคงยังทอดไม่เสร็จ นะครับ อันนะครับ หลังจากที่เราทอดปลาแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาผัด เอาน้ำมันทอดปลาแบ่งออกนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันที่เหลือเดี๋ยวเอามาผัดขิงต่อเลยนะครับ พอกระเทียมเหลือง หอมดีแล้วเราก็ใส่ขิงไปเลย พอขิงสลดดีแล้วก็ใส่ หอมหัวใหญ่ ใส่พริก ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนิดหน่อย ตามด้วยน้ำตาลทราย จากนั้นก็นำปลานะครับ เนี่ยนะครับ ปลาคองแคลงทอด ใส่ไปเลย ต้นหอม เป็นอันเสร็จพิธีแค่นี้นะครับ ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟรับประทานแล้วนะครับ เนี่ยนะครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย นะครับผ่านไปได้ด้วยดีนะครับปลาไม่เละไม่แหลกนะครับ ปลาคองแคงนะครับปลาคองแคงผัดขิงนะครับ ลองทำดูนะครับใช้ได้เลยนะครับ กินแล้วชิมแล้วก็อร่อยดีนะครับเนื้อปลาเขานุ่มนะครับ เราก็ชุบแป้งนิดๆหน่อยๆแล้วมันจะกรอบนอกนุ่มใน อร่อยครับใช้ได้ นะผ่านครับ <laughs> ผมให้ผ่านแล้วครับ อลองทำดูนะครับไปเจอปลาแบบนี้ก็ลองดูหรือว่าใครเคยทำแล้วก็ บอกกล่าวกันมาบ้างนะครับ เอาละครับคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ